ก็สวัสดีครับมาพบกับ Clash of Clans ใน part ที่ 80 นะครับผม วันนี้ก็เล่นมาถึง 80 วันแล้ว <laughs> แล้วก็ งั้นไปรับชมสิ่งที่ผมเล่นไว้เมื่อวาน นิดหน่อยนะครับผม ไปรับชมกันเลย โอเคครับ ก็มาเล่นกันต่อ เมื่อวานก็เล่นได้แค่นิดเดียวเอง <laughs> โอเค งั้นก็มาอัปเกรดกันต่อเลย อันนี้คือ สงครามจบแล้ว แพ้ไป 7 คะแนน โอเค แล้วก็กดตรงนี้เหรอ แล้วก็ส่งไปใหม่ มีใครอยากลงบ้าง กดไว้ก่อน โอ้ ที่ร้องขอก็คือตัวนั้น โอเค เดี๋ยว อันนี้เทนฟอร์สอันนี้ไป มีให้ตัวหนึ่ง แล้วก็ อันนี้สินะ 4 ตัว ก็คือตัวนี้ 4 ตัว ไม่ใช่ 1 ตัว แล้วก็จอมเวท หลังจากนั้นก็มีอันนี้ มังกรยังสร้างไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ไม่พอ 3 ก็ 1 ตัวสุดท้ายคือ มังกร 2 โอเค ตัวนี้ นี้ ก็จอมเวท โอเค พื้นที่ไม่พอละ รอสักแป๊บนะครับ เคลียร์พื้นที่ก่อน ขอเป็น อันที่ใช้ เงินเยอะสักหน่อยก็แล้วกัน จะได้มีเงินที่เงินว่างหน่อย ที่เก็บไม่พอ เลยอัปเกรดไม่ได้สินะ ฮะ 5 วัน อันนี้คนใช้ตัวนั้นเลยนั่นน่ะ 1 วัน ถ้าอัพนี้ไปก็จะเพิ่มความจุให้ แต่ตอนนี้ต้องการเคลียร์มันก่อนอีกนิดนึง หรืออัปเกรดเทสลาดี 3 ชั่วโมง อันนี้ก็3 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง เอาปิ้งย่างมั่งดีกว่า เครื่องมือปิ้งย่างไว้ด้านนอก ไม่ได้เหรอ เอ๊ะ อ๋อ มันให้ไว้ด้านในนี่เอง โอเค ปิ้งย่างวางด้านในก็ได้ ใช้เวลา 24 ชั่วโมงก็คือ1 วัน โอเค เก็บ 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 เคลียร์ของหน่อย โอเค นี่ก็เก็บด้วยไม่ใช่ เก็บอันนี้ด้วย อันนี้ก็ด้วย อ๋อไม่ได้ ต้องรอเวลาแป๊บนึง ทุบทุบ เอาละเคลียร์ต้นไม้ไปเกือบหมดแล้ว ส่วนตัวนี้ก็ต้นที่ปลูกเองไม่มีปัญหา ของตกแต่ง อันนี้เป็นของตกแต่งที่เกิดใหม่ แต่มันย้ายไม่ได้ก็เลยต้องขุดเอา ของตกแต่งที่ขุดตรงนี้มีโอกาสพบอัญมณี โอเคได้มาเกือบ โอเคได้มา307แล้วก็ทำอะไรต่อนะอัปเกรดต่อ ปืนใหญ่ หอคอยโพลาโน ปืนทองคำ ใช้เวลาอีก45นาทีในการอัปเกรดหอคอยโพลาโนอันนี้ โอเคคราวนี้ก็ไปเก็บ ในคลังโอเค ครบแล้ว แล้วก็อันนี้ ชึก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  แล้วก็ดึกโอเค เหลือฝึกมังกรกับ ฝึกมาเกิน1ตัวเหรอ โอเค เดี๋ยวนี้จะฝึกทำไมนี่ฝึกเกิน อันนี้โอเค <coughs> มาโจมตีกัน เก็บดาวกันเลย เอาละซานต้ามาส่งของขวัญแล้ว ปรุงยาเพิ่ม ยาซันต้า มังกรยังขาดอีกหนึ่งตัว กำลังเสริมเพิ่มเติมเอ้ยเดี๋ยว เปลี่ยนไม่ทันละ มาเลยตรงนี้ โอ้โห โอเคครบแล้วตรงนั้น เหลืออีกเท่าไหร่นะ 4,200 กว่า <coughs> อันนี้คือเปลี่ยนไปด้วยเรื่องเล่าของอันนี้สามารถอัปเกรดผู้กล้าหรือสัตว์เลี้ยง ให้ทำโอเคทั้งสองหมู่บ้านก็คืออัปเกรดผู้กล้าได้ หรือว่าต้องอัปเกรดก่อนแล้วก็กด คราวนี้ก็มาเก็บดาวฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวขอใช้เวลาเร่งบูตก่อน วิจัยขั้นต่อไป วิจัยตัวต่อไปคือลูกกระจอกยังใช้ ที่แนะนำ โอเค เก็บดาวก่อน ทีเดียว เร็วหน่อย วางสายฟ้า ทีเดียว โอเค <coughs> เปลี่ยนได้เหรอ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่า ต้องการตัวแท้งหน่อย ได้5ดาวโอเค น่าจะได้แค่ <coughs> 2 ดาวสินะ ถ้าโจมตีอีกทีนึงไม่ทัน ยุกยักอยู่ ฮึบดาวสุดท้ายมา เต็มที่เลย คนสุดท้าย โอเค มา เดี๋ยว เมื่อกี้มีว่างแล้วคนหนึ่ง สร้างที่เก็บเพิ่มก่อนดีกว่า โอเค ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งช่างก่อสร้างกับฝั่งนี้ปกติ โอเค พร้อมละ ไม่ใช่ พร้อมแล้วที่ ไม่มีใครว่างละ งั้นก็ ตอนนี้เวลา 5 โมง 29 ตี 5 29 โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปของ Clash of Clans ใน part ที่ 80 นะครับผม ถ้าชอบก็ถูกใจกดไลค์กันให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยจะดีมากเลยครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผม ไปครับ กี้อลหม่าน อันนี้อะไรเนี่ย คอปเตอร์ เรือประจัญบานนะ อ๋อ คืออะไร โอเค งั้นก็ไปละ